สวยทราบพี่น้องวนะ่าเล่งรีบอยู่เด้กกระางน่าสะอาดพี่น้องเอ้ยบ้างแล้วก็ควมความจานไ้ความจานไรก็ได้บริบูรณบรรยากาศนี่งใจใจกินเสตอาหารพร้อม กางจะหลังบาน,นมาเบิ่งไก่ตีปอมือถิ่นนี่ไก่ตีปอมไปเบิ่งยังล่ะเปเบิ่งที่นอวนวิ่งแต่เสียงคตือนส้างความเสียกะละมัในถิ่ ผมมีแมวน,น,นมางอมแมวหรือแมวปาาลา,า,ยาอย,ายู่แถวนี้แหละแถวแถวแล้วตาพิงค์ขอร้องเสกไพย์เนาะเขายเป็นสแสงได้ใดเนะาะบุพาลายจานแล้วก็เก็บประพินเก็บขึ้นไปี๋ยวก็จะไปทำภารกิจอย่างอื่นจ้ะ รักน้ำไกลไว้ให้ไกลพี่น้องก็จะเทเทนา่นาน่าสะอาดเลยนะบรรยานะกาศทางบ้านจ้ะตัวนึงก็จะเป็นหม่องเก็บของของห่างพนะี่น้องมะเตรียมไว้สับไปสางไห้ได้ไปไปพี่น้องแต่งตัวไปทำงานพกบพันก็นสิใส่รองเท้าเลยระถินขออนุญาตด้วยค่ะ ก็เป็นวิวในการแต่งตัวเนาะแต่งตัวจะไปทางนันเลยพี่น้องรูปพันกว่าเอาขาขึ้นสูงเลยขอประท่าแล้วไห้แล้วขันวิววิวเท่าั้นก็อีกนี่เนาะโอ้โอ้เอา เร่งรีบพี่น้องเีเ่งรีบเดือกระเบิดมามาพี่น้องมาเตรียมออะตวออกวิ่งสตาร์ทสตาร์ตพงศายุจังไหนบุ๊คนี่บรรยากาศนี่ขอพระทานอนภัยนะคะยูสูงยูวิลนี่แหละผูกผมแบบนี้เลยมางูพันธุปสปิตบ้าน,านจะเข้าปิดประตูลอกก่อนก็ กุญแจนี่ลืมอะไรกุญแจรถมอเตอร์อไซค์ปะบรรยากาศลมแห้งพี่น้องไปต้องสวมเสื้อสวมเสื้อกรรันลมพัดน้องปะสายเรามือนี้ก็สิไปสายแน่เด้อเจา้านายไฟท่าพบว่าท่านับให้สวมเสื้อเลยก็าจะเป็นเสื้อแบบนี้เนาะใส่เสื้อกรรันลมเดี่ยวขับมอเตอร์ไซค์ไปเลย ไปด้วยกันเลยพี่น้องมาเตรียมอุปกรณ์แล้วเนาะนี่ะมี่ยังละ่ะกระเป๋าห่อขามี่ยังดอกพี่น้องมาห่อขาไปน้ำห่อไปห่อกระาสชุมมือสื้อกินขี้เก่าห่อถั่วห่อไปสีหิ้วแห้งถ้าจะคล้องจะคล้องมีเหลวเพข่้นก็จะบุก่อยหิวมาพี่น้องขอบคุณบายบายที่มาส่งไปทำงานด้วยกันไปสร้างรายได้เลยจ้ะ